สวัสดีค่ะ หลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าเราจะทำข้อความตอบกลับเนี่ยใน LINE Official Account เราจะทำยังไง Line นะคะจะมีการตอบกลับอยู่ 2 แยกเป็น 2 ประเภทนะคะ คือข้อความตอบกลับอัตโนมัติ กับข้อความตอบกลับ AI นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของข้อความตอบกลับอัตโนมัติเนี่ยคือเราสามารถคิดและป้อนนะคะ ป้อนคำตอบได้เลยนะคะ คิดคำถามป้อนคำตอบในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ส่วนข้อความตอบกลับAI เนี่ยมันจะมีชุดคำถามคำตอบ แล้วก็สามารถนะคะเลือก template เหมือนที่เขาเลือกให้นะคะ เดี๋ยวนารีจะอธิบายให้ฟังนะคะ ข้อเสียนะคะ ข้อเสียของ AI นะคะ เวลาตอบชุดคำตอบของ AI อะค่ะ ถ้าเขาถามมานะคะ ถ้าเขาถามมาแบบว่าประมาณว่าเราไม่ได้ป้อนหรือระบบไม่ได้ป้อนนะคะ มันก็จะถามว่า AI ก็ถามว่าประมาณว่า ช่วยพูดอีกทีซิคุณหมายถึงอะไรเราไม่สามารถที่จะตอบได้ แต่ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นมีแอดมินนะคะ เราก็สามารถทักแชทเข้าไปถามลูกค้าอีกทีก็ได้นะคะ แล้วก็ไปตอบแทนอีกทีก็ได้นะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาคงรู้แล้วค่ะว่าคือเราป้อนระบบไว้นะคะ มันมีทางเลือกนะคะ คือถ้าเรามีแอดมินเฝ้าตลอดเวลา เราเฝ้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาถามมา AI ตอบไม่ได้เราก็ตอบแทนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการนะคะ การตั้งข้อความตอบนะคะ ข้อความตอบกลับนะคะ โดยนารีจะทำในส่วนของข้อความตอบกลับที่เป็น AI ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแอปนะคะ LINE Official Account นะคะ อันนี้คือในส่วนของหลังบ้านใช่ไหม เมื่อเรานะคะต้องการเปลี่ยนระบบนะคะ ให้ตั้งข้อความตอบกลับให้มาที่นะคะ ข้อความตอบกลับ AI นะคะ แล้วก็ถ้าเราตั้งเป็นอย่างนี้เป็นการตอบกลับ AI นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการตอบกลับเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ให้เลือกตรงนี้นะคะ เป็นบอทค่ะนะคะ แล้วก็มาตั้งค่านะคะว่าตอบกลับอัตโนมัตินะคะ พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ ข้อความตรงนี้ที่เป็นชุดคำตอบอะค่ะ ตอบกลับอัตโนมัติไม่ได้แล้วนะคะ คือเราต้องสร้างด้วยตัวเราเอง ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ให้มาแก้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ แต่ว่าเราต้องคิดนะคะ ชุดคำถามคำตอบนะคะเนี่ยค่ะ ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็คุณสมบัตินะคะ เปิดใช้งานเพื่อส่งข้อความไปยังผู้ใช้ที่มีคุณสมบัติตรงที่เรากำหนดนะคะ แล้วข้อความที่เราส่งไปคืออะไรนะคะ สามารถตั้งเวลาส่งข้อความได้หรือว่าจะเลือกเป็น keyword ส่วนมากนารีจะทำเป็น keyword นะคะ เวลาตั้ง list เมนูนะคะ ตั้ง list เมนูหรือเรามีรูปแล้วก็ให้มีแบบลิงก์ข้อความต่อไปนะคะ คือเราจะสามารถรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะ และเราก็จะได้เก็บข้อมูลได้นะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าอย่างเงี้ยก็คือถามอะไรก็ช่างก็จะตอบอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วถ้าเราต้องการสร้างใหม่สร้างตรงนี้นะคะอันนี้คือข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะเราก็เพิ่มนะคะในส่วนของ ข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้นะคะก็คือสามารถเลือกนะคะเป็นข้อความสติกเกอร์รูปภาพคูปอง rich message rich วิดีโอข้อความเสียงแบบสอบถามการ์ดได้เลยนะคะโดยเอามาแนบนะคะถ้าเราต้องการเป็นแบบข้อความเราก็เลือกนะคะแล้วก็พิมพ์นะคะ ตืดๆอย่างเงี้ยค่ะสวัสดี อะไรก็พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ ดีค่ะ ก็ดูตัวอย่างนะคะก็อย่างประมาณเนี้ยแต่เดี๋ยวนะคะชุดคำถามนะคะอันนี้จะ เหมือนอันนี้ชื่อที่เราบอกว่าทักทายก็ได้ค่ะ ทักทายแล้วเราก็ระบุ keyword นะ keyword ตรงนี้ค่ะ เราก็กำหนดนะคะว่าถ้าเขาถามมาว่าสวัสดี เนี่ยค่ะเราก็ใช้คำนี้ พอเขาถามคำว่าสวัสดี เขาก็จะตอบคำว่า เราก็จะตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่เราพูดดีค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยดูตัวอย่าง เนี่ยเราก็จะตอบตรงนี้ออกไปถ้าเขาพิมพ์คำว่าสวัสดีนะ แต่ keyword ตรงนี้เราสามารถป้อน คิดแทนเขาว่าเขาจะถามอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะมันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ทักทายใช่ไหมถ้าเขาทักทายมาด้วยคำว่า สวัสดี เราก็จะตอบว่าดีค่ะ หรือว่าเราจะทำให้มันยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือในส่วนของมือถือนะคะเดี๋ยวนารีจะให้ดูในส่วนของในคอม เดี๋ยวเอางี้ก่อนในส่วนอันนี้คือทำผ่านแอปมือถือนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าคุณต้องการทำใน PC มันจะง่ายกว่านี้นะคะทำในมือถือมันจะค่อนข้างยากแล้วเราจะทำรายละเอียดไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะคะมันจะมีข้อจำกัดเยอะนิดนึงนะคะแล้วถ้าเราต้องการนะคะทำเป็นในส่วนของข้อความตอบกลับ AI นะคะ ก็มาเปลี่ยนโหมดกลับตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกเป็นแชทนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้รายละเอียดจะแยกออกมาเป็นเวลาตอบกลับข้อความนะคะก็คือเราสามารถตั้งเวลาตอบกลับได้ว่าช่วงเวลาที่ให้เขา AI ทำงานเนี่ยคือช่วงไหนนะคะคืออาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ทำงานนะคะให้ระบบ AI ทำงานแทนนะคะเราก็มาตั้งเวลาตรงนี้นะคะเวลาตอบกลับนะคะก็คือเวลาตอบกลับคือเป็นเวลาที่ เรานะคะตอบลูกค้าได้นะคะในส่วนเวลานอกเวลาตอบกลับคือเป็นเวลาที่ เราให้ AI ทำงานนะคะ เราตั้งเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บนะคะเราก็สามารถนะคะมาดูตรงนี้นะคะเวลาตอบกลับข้อความให้เลือกเป็นนะคะ Smart Chat นะคะก็คือสามารถตอบแชทได้ด้วยแล้วก็เป็นแบบแชท ธรรมดาได้ด้วยคือสามารถเปลี่ยนณตอนนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็นอกเวลาตอบกลับข้อความเนี่ยเห็นไหมคะเราเลือกเป็นข้อความตอบกลับ AI นะคะซึ่งเป็นชุดคำถามคำตอบนะคะเมื่อเราเซตตรงนี้แล้วนะคะเราก็มาสร้างนะคะข้อความนะคะตอบกลับ AI นะคะอันนี้เป็นชุดคำถามนะคะทั้งหมดจะมีนะคะชุดคำถามทั่วไปข้อมูลพื้นฐานข้อมูลอื่นๆ การจองนะคะจะแยกประเภทประมาณนี้นะคะถ้าสมมติว่าต้องดูตรงที่ว่าตรงกับธุรกิจเราสินค้าบริการเราแล้วก็คือชุดคำถามทั่วไปนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเราต้องใช้ทุกอันเลือกไม่ได้นะคะ แต่เราแก้ได้นะคะ ไม่ใช้ถ้าไม่อยากใช้เทมเพลตเขาก็เอาออกนี้ก็ได้แล้วก็พิมพ์ของเราเองแต่ถ้าใช้เราก็พิมพ์อย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เนี่ยค่ะวิธีใช้ ดูตัวอย่างก็ได้ค่ะก็คือถ้าเขาถามมาว่า บัญชีนี้ทำอะไรได้บ้างนี่ใช่ไหมเราก็บอกรายละเอียดไปอันนี้คือเป็นคำถามที่เขาตั้งมาเองอะในระบบตั้งมาเองเราแก้ไม่ได้ตรงพวกนี้มันก็จะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเขาไม่พิมพ์มาประมาณนี้ ก็จะไม่มีคำตอบแต่ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นคำถามที่เขาต้องถามบ่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพิมพ์คำตอบในส่วนของธุรกิจของเราเกี่ยวกับธุรกิจของเราสินค้าเราเพื่อให้คำตอบลูกค้าโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองแอดมินนะคะไม่ต้องมีแอดมินเฝ้านะคะแล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะก็คือเป็นพวกเวลาตอบกลับการชำระเงินงบประมาณที่อยู่อันนี้ค่ะคือเราสามารถใส่ได้หมดเลย นะคะ อันนี้รายละเอียดนะคะแต่นารีบอกตรงๆเลยนะคะว่าคือทำในมือถือก็ได้นะคะถ้าตอนนี้อะไรก็มือถือนะคะถ้าใครไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ใช้มือถือก็สามารถแก้ไขได้เยอะละเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะอันนี้คือเป็นข้อความตอบกลับ AI นะคะถ้าในส่วนของรายละเอียดลึกๆถ้าติดตรงไหนทำแล้วติดตรงไหนถามบอกนารีได้เลยค่ะว่า พอถึงตรงนี้แล้วทำอะไรคะสามารถทักถามเข้ามาได้เลยนะคะนารีจะได้รู้ว่าทุกคนมีปัญหาอะไรนารีจะช่วยแก้นะคะ อย่างที่นารีบอกนะคะว่าถ้าสมมุติว่าติดปัญหาอะไรนะคะแล้วก็สงสัยตรงไหนทำแล้วมีปัญหานะคะหรืออยากรู้เรื่องอะไรนะคะสอบถามนารีเข้ามาได้บางครั้งนารีก็ไม่รู้ว่าจะ สอนในส่วนไหนดีนะคะถ้าทุกคนนะคะที่ทำแล้วติดปัญหาอะไรหรืออยากให้นารีช่วยแก้ปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Line Official Account นะคะในส่วนของ Line Shopping หรืออะไรก็ตามที่สงสัยนะคะในส่วนของการดูคลิปก็ตามหรือว่าพอไปหาคำตอบแล้วหาไม่เจอในส่วนของเรื่องไหนนะคะที่นารีสามารถแก้ไขแก้ปัญหาให้ได้นะคะสอบถามเข้ามาได้นะคะนารีพร้อมที่จะตอบนะคะแล้วก็นารีจะได้ทำคลิปดีๆนะคะแบ่งปันความรู้ก็ให้กับทุกๆคนนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเป็นกำลังใจให้กับโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจที่ติดตามทาง Facebook ก็สามารถเข้าไป follow up นะคะ ในโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกได้นะคะ สวัสดีค่ะ